hay đi được không นี่คือภาษาไปแล้ววู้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  โอ้โออากาศหนาวทุกคนเอาลงมาไปในเจ้าน่ะคนนิดหน่อยบุรีกเองมันอยู่บ้านมันสบายเกินน่ะก็เลยมาซอกอมเนี่ยโอ้โห

โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้ไอ้รังกำลังปนีนเข้าขึ้นแล้วสุดยอดเพื่อนคักๆักไปประจุดไผ่แล้วมัน้เนี่เฮ้ยโบเฮดแม่ตัวนั้นมันเ นหนังห้างสมบูรณ์เห็ุเขาบนคือเนาะไม่ยนเลยหห้างยิงสัตว์จะได้ไเมขึน <c ười> มือกองขึ้นมาได้เลยครับเอากองไปทายบนนั้นเนะ <c ười> เาะออลง <c ười> สเต็ปกันลงง่ายๆ <c ười> อีกตีบรับหนึ่ง บางเด้อทุกคนสเต็ปกันลงเ <c oughs> คราขาวกระหายนมกล้องเลยสวนสดีแล้วพียังเด็กหนึ่งระวังเด้อมือกล้อนโอ้าหคีเซลิงเออเนี้ยยืด นเาะชอบบรรยากาศทานนางแต <No? yeah, <mm ่ละคนต่อไปเชื่อมต่อต้นดินหนักต้นดินหนักหรือยานนี่ชุดไหมต้นนั้นมันตายแล้วเพื่อนเพื่อนสวดีครชอบบรรยากาศแบบนี้ไหมเพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อนเพื่อนเพนอยากมาเที่ยวมาลิ้อกันแบบนี้นะอยู่ในเมืองมันวุ่นวายแล้วมาธรรมชาติดีกลัว เดยุราลาบุป็นนะมันองนอโอโว้าโ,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 โอเคหัวสึกมามันที่โอ้ย้ว้าี่ลงกันโอเคเนาะโอ้ โอ,โอเคโอะเบ hey, ื้องบนนะพึ้นลงมาบันนี้นะโดดเลยโดดเลยอย่ามาให้ลืมบันทึงลงลองลองลองไปส่งค่าส่งคาส่งค่านะได้โอเคบันนี้กำลังจะเดินทางกลับเฮือนกลับบ้านบงเส้นทางนี้ก็ได้ โอ้โเบิกหินผ่านเ้ยมือยหมือโอ้ยจะได้อเกยไดนี่รถนี่แหละ ้าถึง1อสมควรป้าโอเคเพื่อนเราเจอกันในคลิปต่อไปมเื่อ